มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาเที่ยวเลาะป่าพริกเด้อพี่น้อง มื้อคืนนี้ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง พุ้นน่ะ เทิงลมเทิงฝน ต้นพริกล้มระเนระนาดเบิดพี่น้อง ฝนตกแฮง พุ้นน่ะ กำลังเป็นหน่วยหลายค่ะพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยหลายค่ะ พุ้นน่ะ นอนเอดเดดอาดลาดอยู่พี่น้อง มาหาตัดหญ้าพร้อม บักพริกอันนี้ก็ยังบ่ทันได้เบิดหน่วยเด้ค่ะพี่น้อง ต้นเตี้ยๆ เนี่ย ต้นใหญ่ๆ ก็หลายต้นใหญ่นั่นแหละมันล้ม เพราะว่าลมมันแฮงเนาะพี่น้อง มื้อคืนนี่ เบิ่ง มื้อคืนนี่ลมแฮง ล้มบักหลายเลย ยายมายกขึ้นไว้ เอาล้อหลักมามัดไว้ มันล้มมื้อเช้านี่พี่น้อง ลมพัดแฮงโพด ม่วน บ่ได้ยกขึ้นก็มีพุ้นน่ะ บักพริกพวกนี้ตำมันบ่ค่อยเผ็ดปานใดเด้พี่น้อง เนี่ย ตำบ่ค่อยเผ็ดปานใดเด้นี่ กินแซ่บ แต่ว่าหางต้นมันหางใหญ่สูง ปลูกฮอดดอกดาวเรืองพี่น้อง ปลูกฮอดดอกดาวเรืองไว้ กำลังออกดอก กำลังบานค่ะ กำลังเหลืองอร่ามเลยแหละค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะเบิ่ง ต้นนี้ล้มใส่ต้นนี้ บักพริก เก็บหน่วยสุกมันไปตากไว้แล้ว ก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้สุกเบิดเนาะค่ะเนาะ ยายเราก็เก็บไปตากมื้อละหน่อย กำลังสิสุกอีกแล้วเนี่ย มื้อหนึ่งสองมื้อจั่งค่อยมาเก็บเทื่อหนึ่งค่ะ มีแต่ป่าพริกเบิดล่ะพี่น้อง ให้เบิ่ง ป่าพริกนะคะ ยืนอยู่กลางใจป่าพริกค่ะพี่น้อง มีทั้งพี้ก็สิป่าพริกคือกัน นะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็สิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ